สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลทั้งหลายนะครับสำหรับวันนี้เป็นคลิป dragonball M ตอนเสริมนะครับแน่นอนแหละว่าหากใครยังไม่ได้รับชมตอนที่1นะครับก็สามารถย้อนกลับไปได้เลยเพราะว่า fan-made นี้นะครับมีแค่2ตอนจบเท่านั้นนะครับก็สามารถรับชมได้เลยนะครับแน่นอนแหละครับว่าความเดิมตอนที่แล้วนะครับก็ฟรีเซอร์มาบุกที่โลกนะครับเพื่อหวังล้างแค้นโกคูแต่โกคูนะครับอันนี้จังพี่แกยังไม่กลับมาสักทีนะครับจึงทำให้ทุกคนนะครับก็ต้องยื้อในการต่อสู้ไว้และในท้ายที่สุดนะครับโกคูก็กลับมาแล้วนะครับได้ทำการฆ่าฟรีเซอร์ทิ้งแต่ว่ายังเหลือราชาโคอยู่ถ้าอย่างนั้นเรามารับชมกันดีกว่านะครับว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไป หลังจากที่โกคูเขาได้กลับมาทันนะครับก่อนที่ฟรีเซอร์จะทำการฆ่าทุกคนได้ตายลงไปเขาจัดการฆ่าฟรีเซอร์ลงไปอย่างง่ายดายเลยแต่ดูเหมือนว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับเมื่อราชาโคสามารถกลายร่างเป็นขั้นต่อไปได้ซึ่งแน่นอนแหละว่าราชาโคมีความแข็งแกร่งกว่าฟรีเซอร์มากเลยเรามาดูดีกว่านะครับว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรเบจิต้าเมื่อเห็นราชาโคกลายร่างเป็นร่างต่อไปนะครับเขาถึงกับตกใจแล้วก็ผงะนะครับในพลังที่มหาศาลของราชาโคราชาโคเริ่มต้นการต่อสู้เขาพุ่งมาด้วยความเร็วสูงทำการโจมตีใส่โกคูแต่โกคูสามารถบล็อกไว้ได้อย่างง่ายดาย แต่ดูเหมือนว่าเล่ห์เหลี่ยมของราชาโคจะไม่ธรรมดาแล้วมันทำการใช้หางของมันฟาดไปที่หน้าของโกคูอย่างเต็มแรง และต่อด้วยการใช้แขนของมันกระแทกโกคูนะครับกระเด็นลอยไปไกล ทางด้านโกฮังที่ดูการต่อสู้อยู่เขาได้แต่เพียงแค่นะครับได้แต่เชียร์โกคูเท่านั้นเราทำได้เพียงแค่ศรัทธาในตัวของคุณพ่อเท่านั้นตอนนี้คุณพ่อแข็งแกร่งมากกว่าเดิมแข็งแกร่งกว่าตอนที่ดาวนาเมกมากเลยเราต้องมั่นใจว่าคุณพ่อสามารถทำได้โกคูถูกราชาโคโจมตีไม่เท่าไหร่นะครับแต่สภาพของเขาตอนนี้สะบักสะบอมเลยทางด้านพิโกโลนะครับดูเหมือนเขาจะรู้แหละครับว่าจริงๆแล้วราชาโคยังมีพลังมากกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าเจ้าราชาโคนะครับไม่ได้แสดงพลังที่แท้จริงของมันออกมาเลยในตอนนี้พลังที่เห็นตอนนี้นะครับยังห่างไกลจากพลังที่ราชาโคมีอย่างแน่นอนคุริรินนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เห็นด้วยแหละครับและมั่นใจแหละครับว่าราชาโคนะครับยังสามารถแปลงร่างนะครับได้มากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอย่างแน่นอนเอาแล้วล่ะครับโกคูนะครับจะสามารถต่อสู้กับราชาโคได้หรือไม่เล่นเอาตอนนี้นะครับเหล่านักรบแซดทุกคนนะครับต่างตกตะลึงนะครับในพลังของราชาโคและทุกคนนะครับก็ไม่เชื่อแหละครับว่าราชาโคนะครับจะแข็งแกร่งได้เพียงนี้โกคูนะครับที่เขาไม่ยอมแพ้เขาทำการ boost up พลังตัวเองขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับเพื่อหวังปะทะกับราชาโค แต่ดูเหมือนว่าราชาโคมันจะไม่กลัวโกคูเลยมันรีบพุ่งมาด้วยความเร็วสูงนะครับเพื่อหวังโจมตีโกคูแต่โดนโกคูนะครับต่อยที่ท้องนะครับสวนกลับไปอย่างรุนแรง เจ้าทำให้ข้าเจ็บนะแต่ถ้าได้แค่นี้ก็ยังไม่เพียงพอหรอกราชาโคมันไม่รอช้ามันทำการแทงเข่าเขาที่หน้าของโกคูอย่างเต็มแรง และต่อด้วยการยิงพลังใส่โกคูนะครับเต็มหน้าอกของโกคูเลยเอานี่ไปกินหน่อยละกันไอ้ลิงกังเอ๋ย สภาพของโกคูตอนนี้ย่ำแย่มากเลยแหละครับร่างกายของเขาบอบช้ำนะครับจากการถูกโจมตีแต่ทันใดนั้นเองราชาโคมาด้วยความเร็วสูงนะครับมาที่ด้านหลังของโกคูจับหัวโกคูกดลงพื้นนะครับและทำการนะครับกระทืบซ้ำๆเรียกได้ว่าตอนนี้พลังหมัดของราชาโคนะครับกระหน่ำรัวเข้าที่ตัวของโกคูนะครับจนโกคูใกล้ตายแล้วล่ะครับ และต่อด้วยการกระทืบเข้าที่หน้าอกของโกคูจนโกคูนะครับไม่สามารถรักษาสภาพการเป็น super ไซย่าได้อีกแล้ว โอ้ยนึกว่าชาวไซย่ามันจะแข็งแกร่งกว่านี้กระจอกจริงๆมันตีนเหลือเกินทางด้านพิโกโลนะครับเขามองไม่ไหวแล้วนะครับจึงต้องรีบไปช่วยนะครับโกคูไม่อย่างนั้นโกคูนะครับได้ตายคาตีนนะครับของราชาโคอย่างแน่นอนพวกเรารีบไปช่วยโกคูเร็วแต่ว่าทุกคนนะครับที่ไปช่วยโกคูนะครับพวกเขาเนี่ยไม่มีสภาพที่ดีมากเพียงพอนะครับในการที่จะไปช่วยได้ราชาโคนะครับเพียงแค่ยิงพลังนะครับไปแป๊บเดียวนะครับทุกคนนะครับถูกโจมตีและกระเด็นไปไกลทุกคนตอนนี้เรียกได้ว่ามีพลังน้อยนิดเหลือเกินในการที่จะช่วยเหลือโกคูได้ บ้าเอ้ยพวกเรามีพลังน้อยกว่ามันเจ็บใจใช่ไหมยากแต่ทันใดนั้นเองเสียงที่พวกเราคุ้นเคยนะครับได้ตะโกนออกมาเอ้ยเจ้ากลวกเอ้ยเดี๋ยวฉันจะฆ่าแกเองแกจะต้องตายเหมือนลูกชายของแกยังไงล่ะลูกชายของแกตายเพราะชาวไซย่าเพราะอย่างนั้นฉันที่เป็นราชาของชาวไซย่าแล้วฉันจะฆ่าแกเองทันใดนั้นเองนะครับเบจิต้านะครับพุ่งมานะครับลอยตัวสูงและทำการนะครับจะยิงกาลิกกันใส่ราชาโคพลังของฉันเนี่ยมันไม่มากเพียงพอในการจัดการแกหรอกแต่ว่าพลังของฉันสามารถทำลายล้างโลกใบนี้ได้ถ้าแกไม่อยากตายไปแล้วก็หนีไปซะเรียกได้ว่านะครับเบจิต้านะครับกะทำลายล้างโลกนะครับโดยที่ไม่ปรึกษาใครเลยนะครับแต่เป็นอันว่าตอนนี้กาลิกกันนะครับของเบจิต้าได้ทำการโจมตีใส่ราชาโคแล้วบ้าหรือไงเบจิต้าอย่าทำอย่างนั้นนะ แต่ราชาโคนะครับดันไปรับพลังของเบจิต้าที่หวังทำลายล้างโลกนะครับได้ทำการเตะพลังนั้นออกไปบ้าหรือไงมันดีดพลังนั้นออกมาทำไมนี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ยเจ้าราชาโคมันช่วยปกป้องโลกเราหรือไงเนี่ยราชาโคนะครับโกรธเดือดดาลนะครับกับการกระทำของเบจิต้าและมันนะครับทำการต่อยที่ท้องของเบจิต้าเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับเบจิต้าเจ็บปางตายเลยกับการโจมตีของราชาโคเพียงแค่ครั้งเดียว นี่เจ้าซุนแกจำได้ไหมตอนที่เราจัดการเจ้าราดิสน่ะถ้าเราใช้แผนเดิมบางทีเราอาจจะจัดการมันได้ก็ได้นะเราอยากจะทำอะไรบางอย่างแล้วก็หวังว่าตอนจบมันจะไม่เหมือนเดิมนะเพราะตอนนั้นเราเจ็บมากเลยไม่อยากจะตายอีกแล้วล่ะฉันก็ไม่ชอบหน้าเจ้าเบจิต้าสักเท่าไหร่หรอกนะแต่ว่ามันก็ต้องช่วยมันละกันดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับโกคูนะครับก็ฮึดสู้อีกครั้งนะครับได้ทำการแปลงร่างเป็น super ไซย่าขั้นที่1อีกครั้งเพื่อปะทะกับราชาโคโกคูทำการถ่วงเวลาราชาโคนะครับหลบการโจมตีของราชาโคเพื่อให้พิโกโลนะครับตั้งท่าในการใช้พลังนะครับเพื่อรวบรวมพลังในการยิงใส่ราชาโคราชาโคนะครับที่พยายามโจมตีโกคูแต่โกคูก็หลบทุกการโจมตีเลยจนราชาโคนะครับเริ่มจะหัวเสียแล้ว นี่แกจะหนีข้าไปถึงไหนกัน แกคิดหรือไงว่าข้าเนี่ยไม่เห็นว่าเพื่อนแกกำลังชาร์จพลังในการโจมตีข้าอยู่ฮะ โกคูถึงกับตกใจแหละครับ เมื่อราชาโคนะครับรู้แผนของเขาแล้ว แต่คนคนนั้นนะครับที่เจ้าราชาโคเห็นไม่ใช่พิโกโลนะครับแต่เป็นเทนชิงฮัง เทนชิงฮังนะครับใช้วิชาของเขาในการยิงใส่ราชาโค เอานี่ไปกินหน่อยละกันไอ้พวกบ้า แต่ว่าราชาโคนะครับมันดันยิงพลังสวนกลับไปหาเทนชิงฮัง แต่ในช่วงวินาทีนั้นเองนะครับพิโกโลจึงทำการพุ่งไปหาราชาโคและทำการยิงพลังใส่หน้าอกของราชาโคอย่างเต็มๆประมาทมากใช่ไหมเองเอานี่ไปกินเลยละกัน ราชาโคถึงกับตาเหลือกเลยแหละครับเมื่อถูกพิโกโลโจมตีเข้าที่หน้าอกอย่างเต็มแรงแต่มันนะครับก็ยังไม่สิ้นลายทำการโจมตีกลับไปนะครับใส่พิโกโลเต็มแรงด้วยเช่นกันจนพิโกโลนะครับกระเด็นกระดอนไปไกลจากฤทธิ์พลังที่รุนแรงของราชาโค ราชาโคนะครับบาดเจ็บอย่างหนักที่ถูกพิโกโลโจมตีนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าโกคูจึงให้โอกาสราชาโคนะครับในการหนีออกไปแกจะแพ้แล้วล่ะราชาโคแกหนีจากที่นี่ซะและกลับไปที่บ้านของแกและแกอย่ากลับมาที่นี่อีกล่ะไม่มีทางข้าจะต้องฆ่าแกทั้งหมดก่อนหรือว่าแกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพูดอะไรแบบนั้นนะมันโชคดีแค่ไหนแล้วที่เราจะให้แกมีชีวิตรอดกลับไปแต่ทันใดนั้นเองนะครับเบจิต้านะครับได้พุ่งมาที่ด้านหน้านะครับของราชาโคเพื่อทำการโจมตีหยุดใจอ่อนบ้าๆแบบนั้นสักทีเถอะเจ้าคาคารอตเอานี่ไปกินหน่อยละกันไอ้เจ้าราชาโค ฮ่าฮ่าเป็นยังไงล่ะแกตายด้วยน้ำมือของฉันแล้วฉันที่เป็นเจ้าชายชาวไซย่าคงเป็นแค่ครั้งนี้มั้งที่ฉันเนี่ยเห็นด้วยกับเจ้าเบจิต้ามันทำถูกแล้วล่ะถ้าให้มันกลับไปแล้วล่ะก็มันคงกลับมาแก้แค้นแบบเต็มอัตราแน่นอนแบบนี้แหละดีแล้วดีกว่าให้มันมาแก้แค้นพวกเราเราคงแพ้มันละทางด้านโกฮังนะครับถึงกับดีใจเลยแหละครับที่ได้เห็นโกคูอีกครั้งนะครับหลังจากที่เขาหายไป1ปีคุณพ่อครับผมกับคุณแม่คิดถึงคุณพ่อมากๆเลยเอาเหรอลูกตอนนี้จีจี้คงกังวลมากเลยสินะงั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าทางด้านบลูมานะครับรีบวิ่งมานะครับด้วยความโกรธเลยแหละครับนี่โกคูทำไมนายกลับมาช้าแบบนี้พวกเราเกือบตายแล้วนะนายไปอยู่ไหนมาหายไปตั้งปีนึงนายเล่าทุกอย่างมาก่อนเลยก่อนที่นายจะไปก็เป็นอันว่านะครับก็จบเหตุการณ์นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและหลังจากนี้ไม่นานนะครับทรังก็จะเกิดมานะครับแล้วก็ทุกคนนะครับก็จะต้องตายไปเลยนะครับโกคูเดี๋ยวจะเป็นโรคหัวใจตายนะครับส่วนเบจิต้านะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะถูกหมายเลข17กับหมายเลข18ฆ่าตายนะครับก็จะอยู่ในเหตุการณ์ไทม์ไลน์ของทรังนะครับแล้วก็เดี๋ยวทรังนะครับก็จะย้อนเวลากลับมาเนื้อเรื่องตรงนี้นะครับก็เป็นเนื้อเรื่อง fan-made ละกันนะครับไม่เกี่ยวกับจักรวาลหลักใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับแต่เป็นอันว่านะครับก็ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้น และสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ Dragon Ball M นะครับอันนี้เป็นตอนเสริมนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับคอมเมนต์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณสำหรับเนื้อเรื่องหลักนะครับก็น่าจะเสร็จภายในเดือนนี้แหละผมเห็นเขาเขียนมาแล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับก็ขอให้เฝ้ารอแล้วกันนะครับประมาณเดือน 2 เดือนประมาณนี้นะครับไม่เกินนี้แหละและสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้กด Subscribe ด้วยนะครับและอยากรับชมอะไรคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับเกม Dragon Ball Z Kakarot ก็ใกล้จะมาแล้วนะครับก็คงจะ cast เกมยาวๆเลยหลังจากนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ